ตัว SIMAT เนี่ยเรามี3ธุรกิจหลักนะครับเป็นธุรกิจ ที่เป็นธุรกิจดั้งเดิมก่อนแล้วกันก็คือธุรกิจเกี่ยวกับงาน SI ก็คืองาน วิศวกรรม IT ต่างๆนะซึ่งตอนนี้เรามีโปรเจกต์ใหญ่ก็คือโครงการยูโซคืนสู่ ให้บริการในพื้นที่ห่างไกลนะซึ่งเราได้งานมาแล้ว ถ้ารวมแต่ก่อสร้างงานเนี่ยก่อสร้างเราจบไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับปีนี้เราเริ่มให้ส่วนงานบริการ สถานที่ให้มี Wi-Fi จากคนไปเฝ้าให้บริการเน็ตซึ่งมี backlog อยู่ 1,200 กว่าล้านนะครับก็5ปีก็ปีละ200กว่าล้านเข้ามาในพื้นที่7จังหวัดอีสานนะไม่ว่าจะเป็นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดอุบล ยโสธรอำนาจเจริญ อะไรพวกนี้นะเป็นพื้นที่นั้นนะซึ่งตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วอยู่ระหว่างรับรู้รายได้เข้ามาจาก
ค่ะ
Q2 นะครับแล้วอีกงานหนึ่งก็คือเป็นงานที่เกี่ยวให้บริการเน็ต
ค่ะ
3BB Broadband AIS Fiber แต่นั้นเราให้อยู่ใน4พื้นที่คือขอนแก่นเชียงใหม่โคราชแล้วก็บางส่วนกรุงเทพแล้วก็ตัวไฮไลท์ของเราคือบริษัทลูกคินชิสึนะซึ่งเป็นผู้ผลิตพวกแผงวงจรควบคุม
ค่ะ
เครื่องใช้ไฟในบ้านที่ท่านเห็นไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟเครื่องซักผ้าตู้เย็นแฟกซ์เฟิร์กอะไรทั้งหลายเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งในเมืองไทย
ค่ะ
นะแล้วก็มีผู้เล่นน้อยรายมากนะในที่ทำในธุรกิจประเภทนี้ได้เพราะว่าเป็นโน้ตฮาวเฉพาะทางนะครับเราเป็นรายใหญ่สุดแล้วก็อาจจะเรียกว่าเป็นรายเดียวที่รับตรงจากแบรนด์ใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นโตชิบะพานาโซนิก
อืม ค่ะ
LG Samsung อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็นตัวหลักที่
ค่ะ
contribute นะครับปีที่ผ่านมากำไรก็เติบโตค่อนข้างเยอะก็ส่งผลให้โดยรวมของแม่เนี่ยเติบโตจากประเด็นพวกลูกๆพวกนี้เข้ามานะครับ
อืม
อืมนะคะ
ค่ะค่ะทีนี้พูดถึงในไตรมาส2ที่ผ่านมาหน่อยค่ะมีอัตราการเติบโตในแง่ของกำไร
ถ้า
1,200% อยากให้พูดหน่อยว่าเอ๊ะที่ผ่านมามันเติบโตเยอะเนี่ยจากอะไรเรามีอะไรเป็นปัจจัยสนับสนุนบ้างคะ
ก็มี2ส่วน หลักๆนะรายได้รายแรกที่ทางคุณบอลพูดไปก็คือตัวลูกคินชิสึเนี่ยเติบโตขึ้นมา
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะเพราะว่าปีที่แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยเขามีโควิดด้วยนะมีส่วนหนึ่งมีโควิดแต่กระทบโควิดปีนี้ไม่มีตัวเขาเองเนี่ยรายได้เนี่ย
ค่ะ
โตจากปีที่แล้วเนี่ยพอสมควรนะเดี๋ยวผมเปิดตัวเลขแป๊บนึง นะครับตัวเลขจากปีที่แล้วเนี่ยตัวรายได้เขาเนี่ยเติบโตขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
โตตาแก่ละ 20% 30% จากปีที่แล้ว นะฮะเพราะว่าได้ลูกค้าใหม่นะพวก LG Samsung ที่เข้ามาเดิมเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นยุโรปกับสายญี่ปุ่นนะโตชิบะพานาโซนิกอะไรพวกนี้นะปีที่ผ่านมาเนี่ยพอมีปัญหาเรื่อง trade war เรื่องของ
ค่ะ
การ relocate ฐานลูกค้าพวกเกาหลีเนี่ยก็ออกจากจีนเข้ามาแล้วก็มาสั่งออเดอร์จาก ชินชิสึซึ่งเป็นบริษัทลูกของเรานะส่วนนั้นก็เป็นหลักๆที่
ค่ะ
contribute แล้วก็ตัวนี้เป็นธุรกิจที่ GP สูง
อืม
gross margin 40% นะเน็ตก็ 17-18% นะครับมันก็ถือว่า
ค่ะ
ได้ประโยชน์จากตรงนั้นส่วนที่2คือไอ้งานดั้งเดิมของเรางานยูโซที่พูดไปนะคือปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเกษตรก่อสร้างความหมายก่อสร้างถึงแม้ว่ารายได้จะเยอะปีก็ 100 ล้านอะไรอย่างเงี้ยต่อโปรเจกต์ใช่ไหมแต่ margin มัน 7-8% แต่พอเป็นงานบริการเนี่ยงานให้บริการตรงเนี้ยซึ่งเป็นเสียให้จัดหาเนี่ย gross margin มันสูงเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนแล้วก็การดูแลระบบไม่ให้ล่มถ้าเราดูแลดีระบบไม่ล่มต้นทุนมันเราก็ save ได้นะตรงส่วนนี้
อืม
margin ก็ค่อนข้างเยอะก็เลยทำให้งบ
ค่ะ
Q2 เริ่มเห็นสัญญาณจากการฟื้นตัวของอัตราการทำกำไรรายได้โดยรวมเนี่ยไม่ได้โตอะไรมากมาย
อื ม
นะเทียบกับปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วก่อสร้างปีนี้แค่ให้บริการแต่ว่าอัตรากำไรมันแตกต่างนิดนึงเพราะว่ามันเป็นงาน
ค่ะ
part ที่ใช้คนเยอะซึ่งพอเรา utilize คนเอาคนไปทำงานอื่นเพิ่มขึ้นคนเดิมๆเนี่ยว่าเราใช้คนทำงานฟังก์ชันเดียวตอนนี้เราเริ่ม
ค่ะ
ใช้คนทำงานเยอะโควิด ทำหลายงาน margin ส่วนอื่นมันก็เลยสมมติได้งาน SI บางอื่นเข้ามาเนี่ยใช้คนเดิมๆการที่ทำงานยูโซ่ช่วยทำงานมันก็เลยงานที่โป่งขึ้นมาเยอะพอสมควรก็เลยทำให้งบไตรมาสที่2แข็งแรงขึ้นมาเห็นได้ชัดนะครับ
ค่ะ อืม
อืมครึ่งปีแรกนี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะทีนี้ในแง่ของครึ่งปีหลังแล้วก็ช่วงที่เหลือต่อจากนี้ล่ะคะเรา
ให้
ฮะตอนนี้ครึ่งปีแรกก็มากกว่าปีที่แล้วละกำไรครึ่งปีแรกประมาณเกือบ49 ล้านนะฮะแล้วทั้งปีเนี่ยมันประมาณสัก41ล้าน
ค่ะ
นะครึ่งปีหลังเนี่ยตัวฮิจิสึยังแรงต่อเนื่องนะเพราะเกาหลีเนี่ยพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันเหมือนรถยนต์เราได้ทั้งรุ่นนะแล้วก็จากทั้งโลกคือถ้าเขาสั่งเราจาก global brand เนี่ยเขาก็สั่งทั้งโลกไปผลิตใช่ไหมไปประกอบโรงงานนู้นโรงงานนี้นะครับเราได้ต่อเนื่องว่า ตัวเกาหลีพวก LG Samsung เนี่ยเป็นตัวที่ drive ปีนี้ทั้งปีต่อจนถึงอีก 2-3 ปีข้างหน้าด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรตัวที่3 ตัวที่2ที่เราไล่มาคือตัวเราเอง
อืม ค่ะ
นะตัวยูโซเนี่ยตอนนี้เรานิ่งแล้วรายได้เราแน่นอนต่อเนื่องเพราะเป็นโปรเจกต์ระยะยาว5ปีใช่ไหมหัวใจสำคัญคือเราเริ่ม utilize ลดต้นทุนส่วนที่ ก่อสร้างก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการเรียกคนเข้ามาก่อสร้างงานตอนนี้เราก็ต้องเอาเขาไปทำงานอื่นนะเพราะฉะนั้น เราคิดว่าจะลดต้นทุนได้อีกเพราะ margin ที่บอกว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะ improve ขึ้นในไตรมาสที่3ไตรมาสที่4ได้นะนอกตัวที่ซื้อที่สบายใจนะฮะรายได้ดีกำไรดีนะครับตัวที่เป็นปัญหาก็คือตัวไฟเบอร์ที่เราบอกให้บริการอินเทอร์เน็ตตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยการแข่งขันสูงแน่นอนเราเป็นแบรนด์เล็กชื่อไซเน็ตนะฮะ 3B บอร์ดแบนด์ตัว AS2 เนี่ยเขาแข็งแรงเขามี content มี content ตอนนี้เราก็เลยเซ็น MOU กับทางเจริญเคเบิลนะบริษัทลูกกันรวมกันมาเพื่อจอยนะฮะเราก็จะเริ่มมีโปรแพ็กเกจที่เป็น content แข็งแรงมีเหมือน ASK ไม่รู้พูดได้ป่ะนะโฆษณาของเราชื่อไซเน็ตแล้วกันของเราไซเน็ตก็มี150ช่องอ่ะแพ็กเกจเน็ตพอๆกันนะฮะก็คิดว่าตัวเนี้ยมันขาดทุน
ค่ะ อืม
ทุกๆเดือนเลยตั้งแต่ต้นปีมาเราคิดว่า
อืม
มีโอกาสที่เราจะกลับมา break even ภายในปลายปีเพราะฉะนั้นก็ส่วนนี้ก็อาจจะมาช่วยเติมที่ทำให้มาให้กำไรเราดีเนี่ยมาจะช่วยมาหักไปหักส่วนลบตรงนี้ขึ้นมาได้นะแล้วปีหน้าเราคิดหวังว่าตัวไฟเบอร์เนี่ยอาจจะกลับมาได้แล้วก็เรามีโครงข่าย7จังหวัดจากจังหวัดที่เมื่อกี้พูดไปใช่ไหมฮะตรงนั้นเนี่ยเราเป็นเน็ตเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
network ของเราเองเพราะฉะนั้นเราสามารถลากสายต่อไปให้ถึงให้บริการลูกบ้านที่มีกำลังทรัพย์ที่สามารถติดตั้งอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์ได้เองนั่นก็จะเป็น
ค่ะ
หวังว่าจะเป็นอีกน้ำบ่อหนึ่งที่จะค่อยๆซึมขึ้นมาได้นะฮะจากปัจจุบันที่เรามีน้ำบ่อใหญ่คือฮินจิสึและตัวยูโซซึ่งทำกำไรให้เราดีแล้ว นะไอ้ฝั่งเล็กๆเนี่ยเราก็จะเริ่มเก็บส่วนอนาคตหลังจากนี้เนี่ยถ้าพูดไปเลยเนี่ยก็คือคงต้องขึ้นอยู่กับการลงทุนใหม่ๆนะครับตอนนี้เราเริ่มปรับโครงสร้างทางการเงินลดหนี้ลด
ค่ะ
สินลงมาเดี๋ยวจะลดอีกนะแล้วก็ถ้ามีโอกาส S curve ใหม่ๆลงทุนระดับหนึ่งถ้าไม่มากเนี่ยเราก็จะเป็นเม็ดเงินมาใหม่นะครับก็ตรงก็จะเป็นความคาดหวังนะครับแล้วก็ท้ายสุดก็จะมีตัวฮินิสึที่เราแผนว่าเราจะยื่น filing ภายในปีนี้ให้ได้นะฮะแล้วก็เพื่อให้ปีหน้ามีโอกาสที่เอาเข้าตลาดเพราะเขาก็มีแผนที่จะไปต่างประเทศ M&A ของเขาเองเพราะว่าไอ้ธุรกิจ silk screen หรือว่าไอ้ label ที่เขาทำให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเพื่อนบ้านเรามีโรงงานโรงไฟฟ้าเยอะไอ้โรงงานเครื่องใช้ไฟฟ้าโรงงานอิเล็กทรอนิกส์เยอะกว่าเราอีกเพราะเราก็ต้องเก็บเกี่ยวโอกาสนะครับก็เป็นไปได้ที่อาจจะผลักดันตัวนี้เอาเข้าตลาดให้ได้ภายในปีหน้าแล้วก็ผู้ถือหุ้นไทยเนี่ยก็จะได้ประโยชน์เพราะว่าท่านก็ได้สิทธิ์ซองซื้อบริษัทลูกผ่าน
ค่ะ
PMT Life นะครับ
ค่ะค่ะ
อืม
ทีนี้บอลอยากรู้ว่าภาพของทางผู้บริหารเองวาง SIMAT เป็นยังไงบ้างคะสำหรับในอนาคต
ครับคือตอนนี้ ปีนี้เราไล่ปรับโครงสร้างนะครับโครงสร้างการเงินโครงสร้างการบริหารต้นทุนการดำเนินงานซึ่งน่าจะจบภายใน
อืมค่ะ ค่ะ
Q3 Q4 เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเริ่มนิ่งแล้วพูดง่ายๆเราลดน้ำหนักลดความอ้วนไปให้พร้อมที่จะไปรอบ หลังจากนั้นเนี่ยเราแก้ปัญหาตัวเก่าก็คือตัว XTX Fiber ซึ่งแข่งขันยากแข่งขันน้อยให้แข่งขันสู้คนอื่นไม่ได้ปรับโครงสร้างแข็งแรงขึ้นซึ่งทำไปแล้วแบบเจริญอนาคต ก็เป็น part ของผมแล้วที่ต้องเลือกหาการลงทุนมาสร้าง S curve เพราะบริษัทลูกที่พูดว่าจะเข้าตลาดเราลงทุนเมื่อ3ปีที่แล้วนะตอนนี้เราเก็บเกี่ยวผลตอบแทนคืนแล้วเอาลูกเข้าตลาดเราก็จะ
ค่ะ
realize profit บางอย่างออกมาอาจจะลดสัดส่วนการถือหุ้นลงมาเพื่อเอาเงินไปลงทุน S curve ใหม่ก็ปั้นอีก 2-3 ปีเพื่อหาลูกที่เป็นลูกกตัญญูขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเทรนระยะยาว3ปีเนี่ย เราก็จะเลือกลงทุน S curve เราเป็นผู้ให้บริการ โทรคมนาคมประเภทที่3กลุ่มในกลุ่มสื่อสารกลุ่มเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเราคิดว่ามันมีโอกาสเป็น
ค่ะ
S เป็นเทรนของโลกแล้วนะคือเราเริ่มเห็นการ 5G ไฟเบอร์ที่มันแรงกว่านี้เยอะมากคือตอนนี้ท่านเห็นจินตนาการเราใช้1กิก1กิกเขาพูดกัน 1,200 กิกแล้วความเร็วระดับโลกที่เขาเจอเพราะฉะนั้นมันมีอะไรที่เป็นหลายๆอย่างในโลกของการสื่อสารซึ่งเป็นเทรนที่สามารถเราใช้ประโยชน์จากปัญญาที่เรามีเราพยายามจะต่อยอดจากสิ่งที่เราทำเราไม่อยากจะข้ามห้วยไปเช่นไม่อยากจะก้าวล่วงนะว่าอุตสาหกรรมอื่น
ค่ะ
พืชสมุนไพรอย่างเงี้ยเราไม่มีความสามารถเราไม่สามารถไปหาคนมาทำอะไรเงี้ยเราก็เอา
ค่ะ
พนักงานที่เรามีอุปกรณ์ที่เรามีทำในสิ่งที่เราถนัดแต่ว่าต่อยอดเข้าสู่เทรนด์ใหม่อันนี้คือเป็นโปรเจกต์ที่ก็ค่อยดูอยู่แล้วก็หาแต่ตอนนี้แน่นอนเราเตรียมเงินเตรียมทุนให้พร้อมเพื่อว่าถ้าโอกาสมามี partner ที่เก่งเราก็เข้าไปสวมกันเพื่อจะปั้นขึ้นมาตรงนี้ S curve ตรงนี้นะครับ
อื
อืมอืม
ม
แสดงว่า SIMAT นับจากนี้ไปตั้งแต่เห็นการฟื้นตัวมาเนี่ยตั้ง ปีหน้าและปีต่อๆไปจะเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะพี่จุ้ง
ใช่คือตอนนี้ฐานกำไรเราชัวร์รายได้ใช่ไหม ยูโซเนี่ย5ปีปีละ200กว่าล้านแน่ๆแล้วใช่ไหมไฟเบอร์มันก็เริ่มนิ่งแล้วลูกค้าที่ลดลงไปเริ่มนิ่งแล้วนะฮะเริ่มยืนได้แล้ว ตัวตึกนี้เราสบายใจเพราะว่าเวลาได้โปรเจกต์ก็ได้ที3ปี4ปีเพราะรุ่นเหมือนรถยนต์เลยนะกว่าจะเปลี่ยนรุ่นเพราะต่อใกล้ๆเปลี่ยนเขาก็ R&D กับเราอีกมันก็โอกาสที่จะหลุดเพราะนั้นสบายใจในแง่รายได้ปัจจุบันที่ประมาณพันกว่าล้านนิดๆเนี่ยนะฮะเราคิดว่าทรงตัวละ โตอีก5 วัน 10% นี่มีปัญหานะครับกำไร ลดต้นทุนได้กำไรน่าจะเริ่ม maintain ระดับเลเวลไตรมาสที่2เนี่ย ผมว่าน่าจะเอาอยู่แล้วหลังจากนี้เราจะเริ่มมีเงินเข้ากระเป๋าเราเยอะขึ้นเราก็จะเริ่มมองหา investment ใหม่ๆที่ช่วยให้เกิด new curve ในช่วง 30 ปีข้างหน้านะซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญแล้วก็เราก็เริ่มดูในทีมบริหารก็เริ่มดูให้ประเภท category ไหนที่เข้ามามีสตาร์ทอัพเข้ามาคุยเยอะเลยนะตั้งแต่เข้ามาก็แบบคนมา offer ไอเดียเยอะแยะแล้วก็ดูดีๆเพราะว่าจริงเราก็ไม่ค่อยชอบสตาร์ทอัพ
ค่ะ
100% เท่าไหร่เพราะบางทีมันตีโป่ง value อยู่นะฮะเราชอบแบบที่มันมีความพิเศษอย่างฮินสึเนี่ยฮินสึพูดเลยความพิเศษก็คือไม่มีใครก๊อปปี้เขาได้ง่ายๆนะถึงอยากจะก๊อปปี้ไม่มีเครื่องจักรที่ทำธุรกิจไอ้
อืม
silk screen ไอ้แผ่นกั้นคำสั่งซื้อง่ายๆนะเป็นเครื่องจักรที่สร้างขึ้นมาเองได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหาความพิเศษอย่างนั้นที่จะลงทุนถ้าจะลงทุนประเภทธุรกิจ conventional เดิมนะแต่ท่านก็ไอ้เรื่องโทรคมที่เรามีความเชี่ยวชาญเลย ครับ
อ
อืมดังนั้นืเนี่ยในช่วง
ม
ปี2ปี3ปีนี้ขอเป็นปีแห่งการลงทุนก่อนใช่ไหมคะพี่จุ้ง
ใช่แต่โชคดีที่นักทุนไม่ต้องกังวลโอ้ลงทุนแล้วต้องเพิ่มทุนเลยไม่ต้องเพราะว่าไอ้ตัวลูกเราที่ออกจะเข้าตลาดมันจะเป็นกระเป๋าเงินให้เราละเหมือนพูดง่ายคือเราจะเริ่มเอาเงินเดิมที่กำไรนะเราลงทุน ไม่เยอะเลยสำหรับที่สื่อในเมื่อ3ปีที่แล้วเข้าตลาดเนี่ยผมคิดว่าเราได้ ขายหุ้นบางส่วนเพื่อเอามาลงทุนใหม่เนี่ยโอ้คืนทุนเรียบร้อยแล้วมีเงินใหม่เพราะฉะนั้นผู้ถือหุ้นเรารบกวนไปแล้วเมื่อต้นปีเพิ่มทุนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหลังจากนี้เนี่ยผมคิดว่าคงไม่รบกวนกระเป๋าเงินผู้ถือหุ้นมากละก็จะเป็นที่ต้องเอาที่เราลงทุนเนี่ยมาตั้งต่อละนะซึ่งก็ใช้อย่างระมัดระวังอยู่นะเพราะว่านิสัยผมก็ค่อนข้าง
ค่ะ
conservative อยู่แล้วก็ดูเรื่องพวกนี้ค่อนข้างดี
ค่ะ
ค่ะ
อืมอ่ะโอเค
พี่จุ้ ง ขอถามอีกนิดนึงค่ะในส่วนของปันผลเนี่ย มันจะมีข่าวดีตรงนี้สักเมื่อไหร่อย่างไรคะพี่จุ้งคะ
ถ้าดูจากงบไตรมาสที่2เนี่ยเราล้างขาดทุนสะสมหมดเป็นบวกแล้วกำไรสะสม
ค่ะ
นะฮะครึ่งปีหลังเนี่ยเราคิดว่ายังไงก็มีแต่บวกเพิ่มขึ้นนะฮะก็ มีคนถามมาเยอะเรื่องนี้ บริษัทนี้ไม่ได้จ่ายผลมา นานนะ ก็
ใช่
อยู่ในใจแต่โดยส่วนตัวนี่โดยส่วนตัวก็บอร์ดต้องเป็นคนตัดสินใจแต่ผมเชื่อว่าถ้าเรายัง maintain สิ่งที่เราทำได้ในไตรมาสที่2เนี่ยผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่จะเริ่ม มองความหวังเรื่องเงินปันผลได้นี่โดยส่วนตัวก่อนนะนี่เพราะบอร์ดต้องเป็นคนอนุมัติผมเชื่อมีโอกาสสูงนะเพราะเราพร้อมแล้วฐานะการเงินเราก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นนะฮะผมว่ามีความเป็นไปได้นะครับก็ตอบแทนผู้ถือหุ้นที่เป็นกำลังใจให้กับไซแมทช่วงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยสอบถามเข้ามาเยอะนะครับ
อืมค่ะ อืม